You บอก Who are you?
I love you. Thank you, Daddy.
What? Daddy.
อ่ะ ก็เป็นกล้วย กล้วยกับนมแล้วก็ซีเรียลนะครับ ให้ได้สารอาหารเยอะๆเลย เพราะผอมมาก
Ah.
พ่อแม่ไม่ค่อยดูแล พ่อแม่จริงๆไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่
Mm.
เด็กมาขอ lunch ให้ลูก ดินเนอร์ให้ลูก อันนี้ก็เดินมาเคาะ ไม่เป็นไรครับ ลูกหมาลูกแมวเราก็เลี้ยงได้ ลูกคนเราก็เลี้ยงไป ไม่ต้องไปหวังอะไร เนาะ หวังความน่ารัก หวังความน่ารัก อ่ะ กินดีๆลูก ไม่อม ไม่อม ไม่อมลูก ดูตัวเองในกล้อง
Mum, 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 mum.
ดูตัวเองในกล้องเหรอ
Mum, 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 mum.
สวยแล้ว daddy ทำผมให้สวยแล้ว ขี่มากระเซอะกระเซิง
Mm.
กินดีๆลูกไม่อม ไม่เอา เดี๋ยวหกนะ เสื้อเปิด เสื้อก็ตัวเมื่อคืน อาบน้ำให้ลูกบ้างเปล่าวะเนี่ย
Mm.
No Don't do that. กินเข้าไป กินเข้าไป เดี๋ยวถ้าหกมาแล้วดีตีนะ ดื้อ กำลังดื้อกำลังซนครับ แต่ก็น่ารัก น่าสงสาร หายไปเดือนเนี่ยผอมเนี่ย หน้าเหลือแต่กะโหลก น้อง เอาเข้าไป จูโน่ Eat it, eat it, don't do that. <laughs> Don't do that.
And we're all going to end up with our own special kid to love. You know that Louis is going to make it super hard. Well, I say bring it on, Louis.
สู้เหรอ สู้เหรอ แข็งแรงแล้วสู้เหรอ มีไฟ ไฟ มีไฟ ไฟ Good, good, love you. กินให้หมด กินให้หมด จะกินเปล่าขนมอ่ะ จะกินไหม candy อ่ะ สู้เหรอ สู้ไง สู้งี้เหรอ โอเค good good good
Second.
Chocolate milk, chocolate milk
Chocolate.
สิ chocolate Chocolate milk รู้ด้วยนะ
Chocolate. Chocolate.
เมื่อก่อนให้
Chocolate milk.
กินกับน้ำเต้าหู้ครับ เพราะโปรตีนมันสูงดี
Chocolate.
นี่ไม่ได้ไปตลาดจีนเลยไม่มี น้ำเต้าหู้เขาชอบกินเหมือนกันน้ำเต้าหู้
1, 2, 3, 4.
หวาน
1, 2, 3, 4, 5,
Orange juice.
เลยต้องเอา
6, 7, 8,
ถ้าเป็นนมก็มีประโยชน์กับเด็กหมดอะนะ
9, 10. 1, 2, 3, 4, 5.
ผมก็ดูว่าเด็กยังต้องการเยอะเนี่ย ดูเด็กผอมหายไปเดือนครึ่งผอมมาก
Here.
ฮะ อ่ะ กินชุยลูก Orange juice say orange.
Orange.
Yeah อ๋อ accent good เลยนะเนี่ย สมกับเป็น
They make you who you are.
คุณขาวเลย ฮะ สมกับเป็นคุณขาว orange
Orange juice.
Orange juice accent มโหฬารเลยนะเรา อ่ะ Eat it. ชอบ happy ครับ มาบ้านนี้มีการ์ตูนให้ดู No see,
Maybe someone
you see that?
can tell us where Ugly Bill
You see that? No, don't do that. Bye, say bye. Bye ไปก่อนนะครับ นี่ครับ คนไทยเลี้ยงลูกฝรั่ง
是。
สายโหดหน่อย บ๊ายบาย